สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Channel Note PEERAPAN นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ PowerPoint ในการลบพื้นหลังรูปภาพนะครับเพื่อที่จะนำรูปภาพดังกล่าวไปใช้งานต่อนะครับ ที่ผมเลือกใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้งาน PowerPoint เป็นประจำนะครับถ้าเกิดจะให้ไปเรียนโปรแกรมอื่นก็อาจจะทำได้ค่อนข้างยากดังนั้นผมจึงเลือก PowerPoint ในการลบพื้นหลังรูปภาพนะครับก่อนอื่นเราก็มาเข้าโปรแกรม PowerPoint กันก่อนนะครับ ของผมโปรแกรม PowerPoint อยู่บนหน้าจอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดท่าน ไม่มีอยู่บนหน้าจอก็ มาเข้าที่ Start นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า PowerPoint เลยนะครับ อ่ะขึ้นละแล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด Blank Presentation นะครับ ขยายให้เต็มจอปิดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไป insert รูปภาพเข้ามานะครับ รูปภาพที่ผมใช้ก็จะเป็นรูปภาพในลักษณะนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขออธิบายในตัวรูปภาพก่อนนะครับรูปภาพนี้เป็นรูปภาพที่ถือว่าลบพื้นหลังค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับผมต้องการรถจี๊ปคันนี้นะครับก็เป็นสีเขียวทำให้การแยกโดยใช้โปรแกรมเนี่ยมันทำได้ลำบากนะครับแต่ก็สามารถทำได้นะครับมันจะยุ่งยากนิดนึงตอนที่เราแยกตรงขอบบริเวณในส่วนที่เราเลือกตรงนี้นะครับต่อไปมาดูเมนูนะครับเราก็ดับเบิลคลิกที่รูปภาพนะครับมันจะลิงก์มาที่ Format อัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็มากดที่ Remove Background ในตัว Remove Background จะมีอยู่ให้เลือกสามไอคอนหลักนะครับก็คือ Mark Area to Keep Mark Area to Remove แล้วก็ Delete Mask นะครับตัวแรกนะครับเป็นตัว Mark Area to Keep หมายความว่าเป็นส่วนที่เราจะเลือกเก็บรูปภาพไว้นะครับตัวอย่างนี้ก็คือจะเลือกเก็บตัว รถจี๊ปไว้นะครับต่อไปจะเป็น Mark Area to Remove ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการลบ พื้นหลังที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับใน area ที่เป็นสีม่วงตรงนี้นะครับ และตัวสุดท้ายก็คือตัว Delete Mask นะครับ ก็ใช้ลบ Mark to Keep กับ Mark to Remove ในกรณีที่เรา mark ผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำดูนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็เลือกในส่วนที่เราต้องการก่อนนะครับแล้วก็ซูมเข้าไปนะครับโดยการกด Ctrl แล้วก็กด Scroll Mouse ไปด้านหน้านะครับจากนั้นก็ไปกดที่ Mark Area to Keep นะครับ แล้วก็ Mark ในเส้นขอบไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็พยายามคลิกให้มันตรงกับจุดที่เราต้องการนะครับ ในตัวอย่างผมก็จะคลิกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ในเอเรียที่เราต้องการทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสีปกติอยู่แล้วนะครับ หมายความว่าเป็นสีที่เราเป็นส่วนที่เราเลือกอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องคลิกก็ได้นะครับ ก็มาคลิกในส่วนที่เออมันมันถูกกลืนเข้าไปกับ background นะครับ แล้วก็ให้คลิก Mark to Keep ไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนที่เราต้องการนะครับ เสาวิทยุก็ค่อยๆคลิกเข้าไปนะครับ มันมันจะแยกยากนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตนะครับจะเห็นว่า ตัวเสาวิทยุเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่มันถูกเลือกอัตโนมัติ แต่เราไม่ต้องการแล้วก็ใช้ตัว Mark Area to Remove เนี่ย ลบมันออกไปนะครับ แล้วก็ดึงเส้นตรงข้างๆกับส่วนที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ Mark to Remove ดึงเส้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็เราค่อยๆเลื่อน เลื่อนหาดูนะครับ ปึ๊บ ถามว่าโปรแกรมนี้มันใช้ดีเหมือนตัว Photoshop ไหมก็บอกตรงว่าไม่นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ทำมาเพื่อ เพื่อการลบพื้นหลังโดยตรงนะครับ มันเป็นแค่ฟังก์ชันหนึ่งของตัว PowerPoint นะครับ อ่าผมก็จะลบไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่าลบในส่วนที่ไม่ต้องการไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนไหนที่มันกินเข้ามาในรูปของเราเราก็ใช้ Mark to Keep ดึงมันกลับมานะครับ สมมติผม Mark Remove ผิดตรงนี้ปุ๊บ ผมต้องการลบ Mark Remove ออกก็มากดที่ Mark Delete Mask นะครับ แล้วก็จิ้มลงไปที่จุดตรงกลางของไอคอนเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ มันก็จะหายไปแบบนี้นะครับ ก็เราก็ Mark เรื่อยๆเลยครับ ตรงข้างใต้เราไม่ต้องการ แล้วก็ใช้ Mark to Remove นะครับ ลบ ลบออกไปเรื่อยๆครับ ต่อตัวนี้มันเหมาะกับการใช้งานด่วนนะครับ กับการใช้งานสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการเรียนรู้โปรแกรมใหม่ๆนะครับ ท่านอาจจะใช้โปรแกรม PowerPoint เป็นอยู่แล้วนะครับ ก็แค่มาเลือกฟังก์ชัน Background Removal นะครับ แล้วก็ทำตามผมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ข้างในรถก็สามารถทำได้นะครับ แบบนี้นะครับ เราใช้ Mark to Remove นะครับ ขีดไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนที่เราต้องการลบออก กรณีนี้นะครับ มือเนี่ยถูกถูกลบนะครับ แล้วก็ใช้ Mark to Keep นะครับ กับ ดึงมันกลับมานะครับ ในลักษณะนี้เห็นไหมครับ อ่าก็สมมุติว่าผมพอใจที่ประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็ กด อี เอส ซี นะครับ หรือว่ากด Keep Change บนบนหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บนะ จากนั้นนะครับเรา crop รูปนะครับ ให้เหลือในส่วนที่เราต้องการก็พอนะครับ ก็ดับเบิลคลิกแล้วก็กด crop ตรงนี้นะครับ crop เฉพาะตรงที่เราต้องการอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะได้รถจี๊ปออกมานะครับ มันก็เหมือนกับ การใช้โปรแกรมแพงๆนะผมว่าถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสนะครับ มาลองดูนะครับอ่าอาจจะใส่ตัว พื้นหลังใหม่เป็นสี เขียวในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอารถมาไว้ข้างหน้าก็คือก็คลิกที่รถหนึ่งทีนะครับ คลิกขวาแล้วก็ bring to front นะครับ นี่รถก็จะมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ หมุนได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ หลังจากเรา edit เสร็จนะครับ พิมพ์ text box อะไรเข้าไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็ทำได้เลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่สามารถทำได้เลยโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ ตัวรูปตัวนี้เองนะครับ สามารถ ก๊อปข้ามไปยังสไลด์ถัดไปหรือว่าสไลด์อื่นที่เราเปิดในชีตใหม่ก็ได้นะครับอ่ะ ก็ผมก็ control คลิกขวา Copy นะครับ ไปวางในตัวชีตใหม่ได้เลยนะครับ ลักษณะนี้อ่ะเห็นไหมครับ เรียบร้อยนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการลบพื้นหลังของรูปนะครับ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ ก็ถ้าเกิดท่านถูกใจก็สามารถแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของผมในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ